ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สมาชิกตัวแทนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีว่า เราจะทำราคาเปรียบเทียบนะครับชั้น 1 หรือว่าชั้นอื่นๆนะครับยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับให้เราเข้าไปที่เว็บนี้นะครับ www.prakanphai.com นะครับ /b/ibsc นะครับ URL ตามนี้เลยนะครับ จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ เราต้องเตรียมข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกยี่ห้อนะครับรุ่นรถปีรถนะครับแล้วก็ทุนประกันนะครับ ทุนประกันเนี่ยปกติปีต่อจะลดลง 10% นะครับสมมุติว่าปีเดิม ทุนประกันเดิมอยู่1ล้านนะครับพอปีใหม่เนี่ยจะอยู่ 900,000 นะครับก็คือลดลงไป 10% นะครับ วิธีทำก็ง่ายๆมากเลยนะครับพอเข้ามาที่หน้านี้ได้แล้วนะครับ ให้เราเลือกที่ยี่ห้อรถนะครับสมมุติว่าผมเอาเป็น Toyota นะครับรุ่นรถยอดนิยมก็จะเป็น Vios นะครับ ปีรถสมมติเป็นปี 2011 นะครับเขาก็จะให้เลือกทุนเรามานะครับ สมมติทุน 400,000 นะครับ เสร็จแล้วนะครับถ้าสมมุติว่ามีข้อมูลตรงนี้เราก็ใส่ไปได้เลยนะครับ เช่นประวัติเดิมมีไหมนะครับมีได้ส่วนลดนะครับไม่เคลมเลยใช้กรุงเทพนะครับต่อทะเบียนกรุงเทพ มีกรมธรรม์เดิมไหมนะครับมีกรมธรรม์เดิมนะครับของบริษัทไหน ประเภทอะไรนะครับชั้นหนึ่ง สมมติว่าของผมเลือกเป็นวิทยาแล้วกันนะครับลูกค้าทำบ่อย มีเคลมไหมไม่มีเคลมนะครับระบุผู้ขับขี่ไหมไม่ระบุนะครับ อย่างสมมติอันนี้เรา ก็กดทำใบเสนอราคาเลยครับ ทางนี้ก็จะมีรายละเอียดรถยนต์ขึ้นมานะครับขึ้นมาเป็นหน้า ใหม่ให้เรานะครับก็จะเป็น Vios นะครับรายละเอียดเป็นอะไรบ้างทุนประกันเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะมีรายละเอียดกรมธรรม์เดิมนะครับ อันนี้ยังไม่รวมเบี้ยคุ้มครองแล้วก็ไม่รวมพรบนะครับ สมมุติว่าลูกค้าอยากจะได้ของกรุงเทพ นะครับ อันนี้เขาจะมีบอกนะครับซ่อมอู่ซ่อมห้างนะครับสมมติเลือกไทยพาณิชย์ให้ด้วยก็แนะนำสัก3ที่นะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้อันนี้เอาซ่อมห้างเมืองไทยนะครับสมมติว่าเลือกได้แล้ว3ที่นะครับ ทุนประกันอะไรพวกนี้เราก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่จะมีประเภทอื่นให้ด้วยนะครับ low cost ก็ตรงนี้จะสะดวกมากนะครับเพราะว่าจะเช็คเบี้ยได้ไวขึ้นแล้วก็ สามารถให้เราทำงานได้ไวขึ้นนะครับเสร็จแล้วก็เลือกไปแล้ว3ที่นะครับ กดทำใบเสนอราคาครับ ก็จะมาเข้าสู่หน้านี้นะครับ ก็จะมีบอกว่าวันที่เท่าไหร่เลขที่ใบเสนอราคาอะไรนะครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ใส่ชื่อนะครับนามสกุลหรือว่าอีเมลอะไรตรงนี้ก็ได้นะครับ พอเวลาพิมพ์ออกมาเนี่ยก็จะมีชื่อติดอยู่ด้วยนะครับ เรียนถึงใครนะครับ อีเมลอะไรเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์แฟกซ์นะครับ ราคาตรงนี้เราเขียนได้เพิ่มได้ลดได้นะครับ จากใครนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ สมมุติเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองพิมพ์ออกมาดูนะครับ ส่งเมลก็ได้นะครับ อันนี้สะดวกดีนะครับ นี่ของผมจะปริ้นลักษณะที่จะปริ้นออกมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ถ้าใครมีเครื่องปริ้นก็ปริ้นออกมาได้เลย หรือว่าถ้าไม่มีนะครับ ผมก็แนะนำเป็นปริ้นเป็น PDF ออกมานะครับ แล้วก็ส่งให้ลูกค้าทางเมล แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าจะส่งทางเมล ผมให้ส่งทางหน้าที่แล้วเลยนะครับ ก็ใส่อีเมลไว้ตรงนี้ ก็ส่งให้กับลูกค้าได้เลยนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าก็จะมาดูว่าเนี่ยมีเสนอมาที่ไหนบ้างนะครับ ซ่อมอู่ซ่อมห้างนะครับ ของบริษัทไหนประเภทไหนป.1 นี่คือประเภท1นะครับ มีความเสียหายส่วนแรกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะเปรียบเทียบกันเสร็จแล้วเขาก็ พอดูแล้วลูกค้าโอเคนะครับ ก็เลือกแผนในนี้ได้เลยนะครับ ก็อาจจะให้ขีดถูกและเซ็นชื่อมานะครับ เพื่อเป็นการยืนยัน นะครับสำหรับ ในการคิดส่วนลด นะครับต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำนำเสนออีกทีนึง แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการทำเปรียบเทียบหลายๆบริษัทนะครับพอดีมีทีมงานถามมานะครับ ส่วนนี้นี่ก็จะโอเคนะครับ แล้วก็สามารถทำได้ไวด้วย นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ